สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาหน้าสวยใสกันด้วยการ แต่งหน้ากัน <laughs> เกมแต่งหน้า อันที่จริงผมไม่ชอบ แต่งหน้านะ อะไรพวกการแต่งหน้าอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าหน้าสดๆของ เราทุกคนนะมันสวยน่ารักกันอยู่แล้ว ไม่รู้ดิพอแต่งหน้ามันดูแปลกๆแต่มันก็แล้วแต่คนใช่ไหม บางคนเขาไม่ได้อยากแต่งให้สวยไง เขาแต่งเพื่อสร้างความมั่นใจ แต่ว่านี่เป็นเกม ฉะนั้นเรามาลองดูกันดีกว่าว่ากัน เอาจริงป้าเห็นแล้วมันดูหลอนมากเลย เออ นี่นี่อ่ะ นี่ดูเท่ดี เออ เป็นไง เป็นไง ปากเหรอ สีดำไหม เออ สีนี้อ่ะ สีนี้สวยดี เฮ้ย นี่มันแต่งตามไหมเนี่ย นี่ติดแต่งตามนะ ไม่มีอะไรสวยเลย นี่แล้วกัน สไตล์ปารีสคืออะไรวะ โอ้ นี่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 โน เฮ้ย ไอ้นี่มันแต่งตามไหม ติดแต่งตามนะครับน้อง 655 นี่ เป็นไง อ๋อ คอนเซปต์ Frozen เข้าใจแล้ว คือเขามีคอนเซปต์มาให้แล้วให้เราแต่งประมาณนั้นไม่ได้แต่งตามเราชอบ แหม เราก็แต่งตามใจชอบเลย โอ้โห แรงเราอัพไวมาก มา เราจะมาเป็น โอเค โอเค เมื่อกี้โฆษณามา <laughs> ก็เกมนี้ปิดเน็ตไม่ได้นะ แล้วโฆษณาก็จะวิ่งตลอด เนี่ยข้างล่างวิ่งตลอด แล้วจบเกมตาหนึ่งก็วิ่งด้วย ให้ผมเดานะ น่าจะวิ่งตลอดเลย <laughs> โอเค โอเค ทำไมผมชอบพูดคำว่าโอวะ มา นั่นคืออันนี้ HURT แปลว่าอะไรวะ เอาที่แต่งชอบแล้วกัน นี่ ใส่ฟ้าเป๊ะๆ นี่น่าจะเหมือนโดนเจ็บมา เหมือนโดนต่อยมาเลยอ่ะ นี่ไง โฆษณาแม่งเยอะจริงอ่ะ เมื่อกี้ก็โดนโฆษณาไปอีกรอบนึง ท้อจัด นี่ 15 ดาว แล้วการแต่งหน้าของเราอ่ะ เอ้า เราทายถูกเหรอ ยังไม่รู้เลย อ๋อ เฮิร์ต แปลว่าเจ็บไง อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ผมก็เก่งอังกฤษใช้ได้นะเนี่ย ลืมดูคำศัพท์เฉยๆ no thank กด no ไปอะ แต่ก็โฆษณาเด้นทุกรอบ มีขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย เกมนี้มันบังคับว่ะ เริ่มไม่ค่อยชอบแล้วอะ โอ้โฆษณาเยอะมากอะ เอาทุกทางเลยอะโฆษณาเหมือนบังคับเลยอะ แล้วคือจะเติมก็คือ100อะโคตรแพงอะเกมอย่างเงี้ย โอ้โหเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วอะ ตอนเล่นมันน่าสนใจนะ แต่พอเล่นจริงๆมันน่ารำคาญมากเลยอะโฆษณาไม่มาไม่หยุดอะ ตัวตลก เนี่ยตลกแน่ อยากกดอะไร
Sensational.
แม่งเกินไปอะเธอ โฆษณาไม่มาตลอดเลยอะ
Sensational.
เล่นเล่นอยู่ก็มีโฆษณา มันถามตรงมันจะเล่นยังไงวะ ว่านี่อะ เล่นจบก็มีโฆษณา ระหว่างเล่นก็มีโฆษณา โอ้โห ยามคาญมาก ข้างล่างก็มีโฆษณาวิ่งตลอดด้วยนะ เอาจริงป่ะทุกคน ในเกมเวนเนี่ยแม่ง โอ้โห โฆษณาไม่หยุดอะ ก็ตอนไหนมันก็โฆษณา ไม่เล่นเล่นอยู่ก็โฆษณา แบบโอ้ไม่เอาแบบท้อมากเลยเล่นนะ แล้วคือเข้าใจป่ะ ปกติก็ไม่ชอบแต่งหน้าอยู่แล้ว อย่ามาลองเล่นอะไรมั่ง แบบโอ้โห แล้วเจออย่างงี้มันแบบโคตรท้ออะ อะไรก็ไม่รู้อะ แม่งโฆษณาไม่หยุดเลย เล่น ผมตีให้แล้วกัน สมมติคุณเล่นเกมประมาณ10นาทีใช่ไหม โฆษณาไปแล้ว8นาทีอะ ได้เล่นจริงๆไม่กี่นาทีอะ มันจะรำคาญปะล่ะ TikTok แต่ TikTok มันจะแต่งหน้ายังไงวะ นี่นี่ไง TikTok
Sexy.
เนี่ยสี TikTok ไป
Glamorous.
เดี๋ยวตรงนี้ต้องแต่งอะไรอะ นี่เหรอ
Elegant.
เอาจริงป่ะ ตอนตัดคลิปอะโคตรท้ออะ บอกเลย
Adorable.
เพราะแม่ง โฆษณาตลอดอะ ไม่รู้จะตัดไงเลยอะ อย่างนี้ว่ะ แล้วทำไมไม่ได้เต็ม10วะ เหมือนหัวกระสือเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ โฆษณาไหม เกมนี้มันโฆษณาเป็นร้อยเลยอะ มันเกมที่ดูโฆษณาแล้วมันแบบไม่คุ้มยังไงไม่รู้อะเข้าใจปะมันเยอะเกินอะ เกมอื่นมันดู 2-3 ทีมันยังคุ้มแบบได้นู่นได้นี่เยอะแยะไอ้นี่มันเหมือนบังคับดูอะ เหมือนแบบอยากเล่นหรออยากเล่นเกมนี้หรอน้องดู ดูให้ตาแฉะไป ไม่อยากเล่นแล้วอะ ความจริงแม่ใครชอบเกมแต่งหน้าลองดูเกมอื่น ใน ผมอาจจะโหลดมาผิดก็ได้ หรือไม่ผมโอเคผมจะพูดให้เป็นการหน่อยแล้วกัน เขาอาจจะทำมาให้แบบ คนรวยก็ได้เว้ยคือให้ซื้อปิดโฆษณาไปเลย เป็นไปได้ คือเขาไม่ได้บังคับให้เราเล่นใช่ปะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทำไม
Glamorous.
เขาไม่ได้บังคับเราใช่ไหม ถ้าเราอยากเล่นเราก็ต้อง
Adorable.
โดนบังคับอย่างนี้แหละ จะตุกตลอดมาตลอด
Sensational.
ไอ้นี่มันเหมือนแบทแมนตอนไหนวะเราเหมือนแบทแมนมาก แม่งท้อมากเลยแม่งโฆษณาไม่หยุดเลย แม่งมาไม่หยุดเลยเล่นตาหนึ่งโฆษณา 2-3 อันนะ มันโฆษณาไม่หยุดอะ โฆษณาไม่หยุดจริงๆอะ เราเล่นกันหน่อยเดียวเอง แล้วนี่คืออะไรเรายังไม่ผ่านด่านหรอ ไม่มีด่านต่อไปแล้วใช่ไหมแล้วมีแค่นี้ด้วยนะเกม จริงปะเนี่ยเดี๋ยวด่าน 5มา2รอบแล้วนะ ตอนดูเปลี่ยนด่านให้ไหม แต่เดี๋ยวมีโฆษณา Warrior นักรบเหรอ อ่ะนักรบอันนี้แหละ แล้วไหนมันเหมือนนักรบมากกว่ากันวะนี้แล้วกันเนาะ
Pretty.
นี่ไหม
Sensational.
ขัดจังหวะมากเลยอะ คนนี้เหรอวอริเออร์
Adorable.
เหมือนจอมเวทมากกว่า เราเหมือนจอมเวทมากเลยนะ โอเคได้แค่นี้นะ เออชนะไป คูณ5ไป อ๋อปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด นี่คืออะไร New Battle ไม่ โฆษณาไม่มาไม่อยู่เลยอะ น่าจะพอแล้วล่ะเดี๋ยวเล่นด่านเมอรี่คริสต์มาสให้ตาหนึ่ง แบบคนดูจะได้แบบ ดูไงว่าชอบไหมถ้าชอบก็โหลดมาเล่น
Pretty.
โหลดเสร็จแล้วก็นี่ด้วยนะ
Sexy.
อะไรวะ เติมด้วย ไม่เติมเล่นไม่ได้หรอก
Adorable.
แต่งหน้าได้3อย่างโฆษณามาทีหนึ่ง
Sexy.
คือเมื่อกี้เล่นอยู่อะเกมหลุดด้วยอะ เกมแบบไม่มีอะไรเลยอะมันผมมั่นใจว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ แต่มันหลุดอะ คิดดูขนาดยูกิที่ผมเคยเล่นอะ ขาแบบจะระเบิดขนาดนั้นอะมันยังเล่นได้อะไม่หลุดแล้วดูเลย เกมนี้มันหลุดด้วย โฆษณาก็เยอะหลุดด้วย โอเคเอาไว้แค่นี้เถอะเกมนี้ ขอพูดทิ้งท้ายหน่อยละกันก็ คุณอยากให้พวกเราอะสนับสนุนเกมคุณอะมันได้เว้ย คือผมเกมไหนที่ผมชอบอะผมก็เติมเยอะนะ อย่าง RV เนี่ยผมเติมไปหลายพันละ แล้วก็ไอเกมเอ้ย โอ้ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นกดออกได้ไหม เฮ้ยแม่งไปโฆษณาให้ ไม่เล่นแล้วพอเอาวันตรงโอต้าเลย อยากให้มันเล่นไปเล่นมันเองไป ก็คือนั่นแหละ อยากให้เราสนับสนุนเกมคุณนะ อันดับแรกคุณทำให้เกมเราทำให้เราพอใจเกมคุณก่อนดิ คุณอัดโฆษณารัวๆอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ คุณอยากให้ผมเกลียดเกมคุณขนาดนั้นเลยเหรอ มันแบบ ผมอาจจะเหมือนได้ยินผมพูดอ่ะโฆษณาเด้น2อันเลย โอ้โหเหมือนจะไม่พอใจนะ ดูเหมือนจะไม่พอใจแล้วนะ มันเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เติมเกมกันแหละ มีเติมเกมมันนั่นแหละ แต่เกมมันต้องดีก่อนถูกปะล่ะ ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่เติมหรอก ถูกไหม โอเค พูดแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่า พูดเยอะเกินอีก ไป โอเค แล้วก็อีกเรื่องนึง ไม่ต้องแต่งหน้ากันเยอะนะครับ ผู้หญิง ผู้ชายด้วยแหละ แต่ ไม่รู้สิ อาจจะเป็นแค่ความชอบส่วนตัวก็ได้ ไม่ดูถูกความชอบคนอื่นแล้วกัน คนอื่นอาจจะชอบแบบ แต่งหน้าเยอะก็ได้ ก็มี ผมว่าน่าจะมีนะ แต่ผมก็ไม่อยากให้แต่งเยอะเนาะ เปลืองเงินด้วย เปลืองอะไรด้วย แต่ถ้าคุณรวยก็อย่าไปใส่ใจผมเลย แต่งเท่าที่คุณชอบ เกมนี้ด้วย ถ้าคุณเงินเหลือก็ซื้อโฆษณาปิดไปซะ ถ้าคุณอยากเล่นจริงๆ โอเค แค่นี้แหละครับ เกมนี้ บ๊ายบาย ปล่อยมันหัวเราะเราเนี่ยแหละ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าจะมีความชีวิตที่ดี